เอาในครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel ที เอ็น ที Channel ด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะเป็นแนวสอนสร้างอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะฮะเอาในครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิว Add-on นั่นเองนะครับผมนะเป็น Ender Boss นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งมันเป็นยังไงนะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยดีกว่านะครับผมนะเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะฮะโอเคนะก็วิธีการสร้างนะครับผมก็เหมือนกับ Iron Golem เลยนะครับผมนะฮะโอเค ก็สร้างแป๊บหนึ่งนะ ซึ่งนี่นะมันก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลยในเช้านะฮะก็ความสูงมันก็น่าจะประมาณสามบล็อกในเช้าผมนะฮะสามสี่วะน่าจะสามในเช้าผมนะฮะ แล้วเศษข้างล่างนี่คืออะไรวะเนี่ย <laughs> ในเช้าผมนะซึ่งมันมันจะตัวใหญ่ผิดปกติด้วยในเช้าผมนะฮะความสามารถของมันคือ เออยกยกทุ่มเหมือนโกเลมในเช้าแล้วก็จะปล่อยปืนใหญ่ติดตามด้วยในเช้าผมนะซึ่งมันเป็นยังไงเนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่านะผมจะปล่อยซอมบี้นะ เออยกทุ่มยกทุ่มปล่อย missile นะมันจะปล่อย missile มาจากบนหัวมันนั่นเองในเช้าผมนะซึ่งมันจะสามารถติดตามได้เหมือนคุณคุณสมบัติเหมือนเจ้าชูเกอร์เลยนะแต่มันจะไม่ลอยแค่นั้นเองในเช้าผมนะฮะ โอเคผมจะลองปล่อยเวทฮักดูนะอืมเจอลุมแน่มันเจอลุมแน่แต่มันจะเก่งมันจะเฟี้ยวขนาดไหน นะฮะซึ่งไอ้บอสตัวนี้มันถึกมากเลยในเช้าผมนะฮะซึ่งมันไม่ตายง่ายหรอกนะฮะ หรือเปล่าวะ อือไหวเปล่าวะไหว เออนะฮะอันนี้โค้งออกมาแล้วโค้งออกมาแล้วอ้าวไอ้เหี้ยโดดลงดินเฉย นะแล้วไอ้หัวข้างบนนี่คือมันคืออะไรวะ Endermite นั่นเองในเขาผมนะซึ่งมันจะเป็นตัวบังคับหรือเปล่าวะผมไม่รู้นะมันมันไปอยู่บนหัวได้ไงนะฮะหรือว่ามันเป็นตัวปล่อย missile วะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งมันดูดิมันมันโคตรถึกเลยนะเออ โอ้โห ถึกชิบหายดูดิแม่งยังไม่ตายดูอันนี้ขนาดผมเสก เจ้า ซอมบี้ฮักเยอะแล้วนั่นแหละเออเหอะ แม่งดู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 แม่ง ไม่สไม่สะทกสะท้านเลยนะฮะ โอ้โหแม่งคือมันจะถึกไปไหน เออนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่น add-on นี้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเอ้า เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้โหนะมันก็เป็นแบบว่า เป็น skill ของมันนั่นเองนะครับผมนะ มีมันหายไหมอีกของวินะมันจะหายเฮ้ยหาย โอ้โห ไอ้คือมึงฆ่าหมดเลยเหรอ โอ้โหนะแม่งโคตรเทพเลยนะครับผมนะซึ่งเวลาเราฆ่ามันตายนะเราจะได้ของ เอ่ม เดี๋ยวเราข้ามตายแป๊บนึงนะ คือแม่งมันโคตรถึกเลยบอกเลยนะใครที่มาอ่านปรับเป็นโหมด survival แล้วไฟกับมันนะผมว่าเรื่องไม่จบง่ายแน่นะครับผมนะฮะโอเคแม่งยังไม่ตายอีกเหรอวะเนี่ย โคตรเทพ ดูดิ โอ้ยตายแล้วตายแล้วนะ ซึ่งมันจะ drop diamond แล้วก็ลมหายใจมังกรแล้วก็เอ่มเจ้านี่นะ Ender Pearl แล้วก็ Ender Dragon แล้วก็ไอ้ star สักอย่างนะ แล้วก็ Endermite นะครับผมนะเราอ่านแป๊บนึงนะ Nether Star นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ Endermite ตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะ ก็คลิปสำหรับวันนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ไงก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะ บ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม bye สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะ สามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย